ต้นแขนมีรอยสักนะ
ต้นแขนมีรอยสักนะ
นี่ต้นแขนมีไง
ต้นแขนมีรอยสักดูรอยสักที่ต้นแขน
ต้นแขนซ้าย
น้องเอาตรงนี้เอาตรงดินไว้ไม่ออกก่อน เอาตรงนี้เอาตรงนี้ออก
น้ำลองน้ำล้างก่อนก็ได้ดิไม่เป็นไร
โอเคเอาออก
กว้างๆหน่อยด้วย
พอ
มีไหมเท้า
จะช้า โอเคแล้วน้ำราด
ไอ้โดนเนื้อเบาๆนะ
พอ เอาน้ำราดที่เฉย
ค่อยๆนะ
ราดค่อยๆราดลงไป
ล้างของ
ช้าช้า ให้โดนเนื้อให้โดน
อยู่แขนซ้ายไม่ใช่ต้นแขนอยู่ตรงกล้าม
นั่นแหละมีรอย
รอยสักมัน
นั่นแหละ
รอยสักใช่ไหม
ลงไปลงไปที่ต้น
หนังลอกซะแล้วเว้ยเฮ้ย
ต้องลูก ไม่ลูกต้นแขนลงไปอีกลงไป โอเคนั่น
รอยสักตรงนั้นแหละโอเค
ที่เป็น
เองลื้อก่อนลื้อก่อนลื้อก่อนลื้อดินใหม่ลื้อดินลื้อดินใหม่ลื้อดินใหม่
ค่อยๆโอเค
ลื้อดินใหม่
เอาดินเก็บ โอ้สุดยอดเลยพี่
ได้บุญเยอะ
ไอ้พวกทุบรอบแรกนี่ถือว่าให้ใจ
ได้
พวกทุบเลย ทุบแม่งปูน
โอเคโอเคมึงคุยกับดาวแล้วใช่ไหมดาวบอกมีรอยสักใช่ไหม อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรอยสักแล้วพี่ส่งให้มึงแล้วกันไอ้ดอยเดี๋ยวส่งให้ โอเคไอ้ดาวอยู่กับมึงใช่ไหม ถึงยังอ่ะถึงยังอ่ะ เลยสระบุรีโอเคโอเคได้เนาะ โอเคโอเค
กระปังกระปัง
มึงถือมือถือให้กูเนี่ย
ทำไม
เหี้ยแม่งโอ้จัง
ก้าวไปนะ
เนี่ยชัด